ฤดูฝนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของการเตรียมป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับวัชพืชเป็นอีกหนึ่งอย่าง
ครับ ผักตบชวาใช่ไหมฮะนี่
ที่เรา ใช่ฮะนี่แหละครับกำจัดกันเป็นประจำเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมและการเดินทางการขนส่งทางน้ำเป็นไปด้วยความสะดวกและปลอดภัยนะครับจะพาไปดูการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชครับที่ไปกีดขวางทางน้ำเป็นการเตรียมความพร้อมรับฤดูฝนนี้
ครับ อืม ครับ
นายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับก็ไปออกตรวจการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่ไปกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือในการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ ทั้งนี้นะครับตามที่ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบางพลวง ประสบกับปัญหาผักตบชวาและวัชพืชที่ไปกีดขวางทางน้ำทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงฤดูแล้งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็ในช่วงฤดูฝนประสบปัญหาการระบายน้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ ก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้มอบหมายให้ทางด้านของรองผู้ว่าออกตรวจการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่ไปกีดขวางทางน้ำบริเวณจุดคลองบางไทรใหญ่บ้านย่านยาวอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลบางพลวงอำเภอบ้านสร้าง มีการดำเนินการขุดลอกผักตบชวาและก็วัชพืช ได้นำรถแบ็คโฮนะครับของกรมชลประทานขุดลอกผักตบชวาและก็วัชพืชในลำคลองรวมทั้งจุดสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรีอยู่บ้านหัวไผ่หมู่ที่ 3 ตำบลบางพลวงอำเภอบ้านสร้าง ได้ดำเนินการลอกผักตบชวาในแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับแล้วก็มีการใช้โป๊ะแล้วก็รถแบ็คโฮจากกรมชลประทานอย่างที่เห็นนะครับขุดลอกอย่างดีนอกจากนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฤดูฝนที่จะมาถึงและก็ยังเป็นการทำความสะอาดให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยปราศจากขยะและวัชพืชให้น้ำไหลผ่านได้ดีนะครับน่าทำแบบนี้ตลอดบ่อยๆนะครับไปฟังรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีในการเตรียมรับมือฤดูฝนครั้งนี้ครับ
ครับ
น้ำเนี่ยนะครับมีการไหลของน้ำสามารถที่จะกักเก็บการระบายน้ำได้เต็มศักยภาพของลำน้ำคูคลอง และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการทำให้คูคลองนั้นมีชีวิตนะครับมีความสะอาดมีความสวยงามนะครับซึ่งทุกภาคส่วนก็ได้ ร่วมกันดำเนินการนะครับเราก็จะพยายามทำให้ ลำน้ำคูคลองของปราจีนบุรีของพื้นที่ของทุกอำเภอเนี่ยนะครับมีความสะอาดสวยงามแล้วก็รองรับมาตรการในการป้องกันอุทกภัยในช่วงฤดูฝน